ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Sankok fantasy นะครับผม วันนี้ขออนุญาตมาบอก
手紙を書いて出した方がいいだろう。
ไกด์ตีบอสแฟชั่นไกด์เพิ่มพลัง 20 ล้านนะครับ สายฟรีสายจบน้อย ควรทำไฟ 5 ดาวตัวไหนก่อนนะครับ อันนี้แบบสรุปนะ อันนี้คือทีมของหมีนะครับ ถ้าจะทำตอนนี้คือจูล่งมันค่าตัวค่อนข้างแพงเติมเป็นหมื่นถึงจะได้1ตัว แล้วก็ต้องไปเปิด <laughs> โอ้โห หมีว่าสายฟรีอาจจะยากนี่ครับ ปั้นตามนี้เลยเนี่ย เอาทีมแบบหมีเลยจบเลย แต่ถ้าเกิดสมมติปั้นเกียงอุยได้ใช่ไหมครับ ก็เอาเกียงอุยมาแทน อันนี้ก็ได้ต่างไปก็ได้ครับ หรือว่าจะไม่เอาเกียงอุยก็เล่นได้ เพราะหมีไม่มีเกียงอุยหมีก็เล่นได้นะ ก็สรุปประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดตอนนี้ตัวเก่งสุดจะเป็นจูล่ง เพราะว่าจูล่งมีอาวุธของแกครับ สามารถเปิดในตู้ได้ เพราะนั้นตอนนี้หมีให้ภาษีจูล่งอันดับ1นะ นี่ แต่ว่าต้อง5ดาวฟ้าให้ได้ค่อนข้างยากนะครับ แต่ว่าก็ถ้าทำได้ก็คุ้มอะ จูล่งนี่ครบเครื่องเลยทั้ง tank damage บางทีเบิ้ลไม่ตาย 3-4 รอบ โอ้โห โทสะเด้งรัวๆ เลือดเด้งอีก ดูดเลือดอีก โอ้โห จบแล้วครับ ต่อไปในส่วนไกด์ตีบอสนะครับผม ไกด์ตีบอส ไกด์ตีบอส ตีบอส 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 มันอยู่ไหนวะเนี่ย
はじめ、
นี่
はじ
อันดับแรกคือให้เพื่อนๆผ่าน3ชั้นให้ได้ก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้เอาแต้มม่วงมา ต่อไปเป็นในส่วนข้อที่2
はじ
ท้าสู้ไร้มิติเนี่ย
私のすべてを
ให้วันหนึ่งตีทีประมาณ10ครั้งครับเราจะได้แต้มม่วงมา
主への恩をお返しする。
ก็คือถ้าตี10ครั้งเนี่ย เราก็จะแต้มม่วงมาอัพ skill นะครับต่อไปเป็นในส่วนรายการอัพ
はじめ。
skill ก็อัพแต่โจมตีกับเลือดป้องกันก่อนครับ เนี่ย อัพนี่ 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 แต่ของหมีมันเต็มแล้วอะนี่ อันนี้เดี๋ยวหมีบอกให้ดูนะ อันนี้ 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 แล้ววันนี้ เต็มตรงนี้เสร็จก่อน เสร็จแล้วก็มาอัพตรงนี้ต่อครับ มี อันนี้ อีวาคือหลบครับ อันนี้คือ cri hit แต่เอา hit rate ก่อนจะได้ตีโดนนะ บางทีมันชอบตีว่าว cri rate คือเวลาเขาตีเราไม่ค่อยติดคี ส่วนตัวหลักหมีไม่ได้อัพเลยนะ เพราะว่าตัวหลักรอบนี้มันเป็นเต็งงาย
はじめまし。
หมีว่ามันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่
私のすべてを主への恩をお返しする。
ติ๊กให้หมดเลยครับ ถ้ามีสะท้อนก็เอาแค่สะท้อนออกแค่นั้นเอง แต่ถ้าไม่มีสะท้อนก็กดติ๊กไปให้หมดเลยแล้วก็ตีครับ ว้าว หมีได้อยู่อันดับ2เลย เอาเรื่อง โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ กดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวแต้มมันก็เพิ่มเอง ประมาณนี้แหละ มันอยู่ที่จังหวะด้วยครับ ถ้าเกิดสมมติเรายืนได้มันก็ได้ ก็ประมาณนี้แหละครับ เพื่อนๆลองไปกดดูเด้อ เดี๋ยวหมีลืมไปครับ ขออนุญาตแนะนำ skill ตามนี้นะครับ นี่ นี่ตามนี้เลยครับ หงเบ้ง วางยวนจี เอ๊ะ โอเค มี skill หนึ่งลืม อันนี้ ตัวใหม่นะครับ จิตศึกมีใช้ตามนี้เลยครับ สามารถใช้ตามได้ แต่ว่าถ้าไอตัวนี้เอาโล่ดีกว่าวะมีว่าน่าจะดีกว่า มันตายง่ายมากเลยอะ หรือไม่ก็จะเป็นในส่วนดาบก็ได้ครับ โล่หรือดาบก็ได้ ดาบจะได้ damage ด้วยนะครับ โอ้นี่หมีไม่ได้ใส่อันนึงด้วยนะเนี่ย ถ้าใส่อันนึงก็น่าจะได้ขึ้นมากกว่านี้นะครับ อาจจะต้องเอาตังไป ขอยืมหน่อยลูก โอเคครับ อย่าลืมหาใส่ของทองให้ใส่ครบทุกตัวด้วยนะครับ ก็จะเล่นง่ายเลย ถ้าเกิดมีจูด้ง NR สามารถเอามาลงได้เลยครับ ใส่ของทองฟาดหัวหัก โลซกนี่หว่า ช่างมันไม่เป็นไร เนี่ยแหละ โอเคนะครับ ประมาณนี้ ก็ขอให้คนได้อันดับ1 อันดับ2กันทุกคน มีได้อันดับ2นะ รอบนี้
はじめまし。
นานๆจะมีโชคกับเขาบ้างนะครับ อะไรอย่างนี้
だから私は泥沼にはまった女性に出会うと、つい手を差し伸べてしまう。
แฟชั่นสุดสวย โอ้โห แฟชั่นภาคเกมนี้ตอนนี้สวยมากครับ ตัวไหนแลกคุ้มใช่ไหมนี่คนถามมีรวบรวมอัลบั้มทีเดียวจบเลย แบบแน่นๆหนักๆเลยนะ แฟชั่นมันอยู่ไหนวะเนี่ย แถวๆนี้แหละ นี่รูปลักษณ์ ตอนนี้มีแฟชั่นมาใหม่ โอ้โห 4,000 เกียงอุยครับ นี่ โอ้โห แต่หล่อมากเลย กิเลนมงคลเกียงอุยนะครับ ยังหล่อเลย ใครเล่นสาวกเกียงอุยก็จัด ตัวไหนที่ควรแลกใช่ไหม คือตัวที่เพื่อนๆใช้ยาวครับ ก็คือหวังหยวนจี แล้วก็หวังหยวนจีชุดเซ็กซี่มาก โอ้โห หน้าขยี้ ไม่ใช่นะ ขออภัย เราสามารถไปประมูลผ้าใหม่ได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีบางแพ็คขายผ้าม่วงด้วยนะ แล้วแต่เซฟนะครับ ต่อไปตัวที่2คือม้ายุนลู่ มีว่า2ตัวนี้ควรแลก เพราะว่าเป็นตัวที่เราต้องลงตลอดอยู่แล้ว แต่แนะนำวังยนจีก่อน เพราะได้ลงตลอด แต่นี่มันคือความชอบของเพื่อนไง เพื่อนๆชอบอะไรก็เลือกไป เตเลโป้มันก็หล่อดีเท่ดีนะครับ อันนี้ปูฮูหยิน อุยซี ตัวที่ใช้หลักๆนะ จิวยี่ไม่ค่อยมี ไม่มีใครเล่นเลย โจโฉก็เท่ดีแต่ว่า900ตัวไหนคุ้มสุดหมีให้เนี่ยเลยวังยนจีครับ จบเรียบร้อย ต่อไปในส่วนไกด์เพิ่มพลังสำหรับคนพลาดหรือว่าไม่พลาดนะครับ
そんなこともあるじゃな
天
ตัวละครหลักมีอะไรบ้างใช่ไหม เดี๋ยวไล่ไปเลยนะครับ
天下す。
สาตาเทพพยายามปลดไอ้นี่ให้ได้ครับ ค่า skill สาตาเทพเนี่ย หลอมเทพเนี่ยเห็นนะ สมมุติถ้าหมีจะปลดขั้น2คือหมีจะต้องมีไอ้เนี่ยครับ เห็นไหม หลอมขั้นเทพเนี่ย หินฟ้า 540 ขาดอีก100แล้วก็ไอ้นะหินทอง 36 อันนี้หมี 90 แล้วก็หลอมขั้นกลาง 61 หมีมี 61 ต้อง 108 ก็พยายามอัพทุกคนครับเนี่ย ธนูโล่ทุกอย่างเลย อัพแต่ของที่เราใช้ก่อน แล้วก็ค่อยไปอัพอย่างอื่นต่อครับ เพราะว่าอัพไปมันก็ได้ค่าพลังฟรีอยู่แล้วอะ ประมาณนี้นะครับ
天
ต่อไปเป็นส่วนยศ อันนี้ได้จากการประมูลแล้วก็ร้านแสดงยศหมีลืม หมียังไม่ค่อยว่างทุ่ม45 ประมูลเท่าไหร่เลยก็อย่าลืมครับ โอ้ได้พลังเยอะมาก แล้วก็ไปอัพกลยุทธ์ศึก
天下。
私。
天下創生。
ต่อไปในส่วนค่ายจะเปิดอันที่4ต้องเสียเพชร 1,000 นะครับ เพราะฉะนั้น8ค่าย tier 0กับผมออกในโลเดียว และอาวุธเฉพาะที่มีสุ่มออกฟรีออกเกมเปิดเดี๋ยวมีไปเปิดนะครับแป๊บนึงอ่ะเนี่ยครับนี่เพราะฉะนั้นแล้วจะเปิดค่ายหนึ่ง 1,000 เพชร8ค่ายคือ 8,000 เพชรถามว่าคุ้มคุ้มโคตรครับ เวลาเปิดเนี่ยมันจะได้แต้มประมาณ 50,000 นี่ใส่ไปอีก 140,000 เอาง่ายๆค่ายละ 200,000 ครับ 8 4โอ้โห เท่าไหร่วะ 1,600,000 ฟรีๆเลย เพราะนั้นเราควรทำครับ ยังไงก็ทำไปเลยยังไงก็คุ้มครับบันทึกจิต อันนี้แนะนำถ้าจะเอาค่าพลังให้เปิดเน้นตัวทองครับ ตัวทองมันจะกดทีเพิ่ม10,000 20,000 ตัวฟ้าจะบวกน้อยนะครับ พยายามเน้นตัวทองไปก่อน อันนี้เราพูดถึงเอาค่าพลังนะ จิ๊กซอว์อัพดาวไล่ทุกตัวไปให้หมดเลยครับ บางคนยังไม่ได้ไล่อัพดาวเลย เพราะว่าบางคนไม่รู้ไงว่าแบบอัพดาวไปแล้วมันได้ค่าพลังเนี่ยดูได้เลยครับ มันไม่มีเห็นไหมเนี่ย บางคนก็ไม่ได้อัพเนี่ย เนี่ยเห็นไหมมีตัวไหนมันขึ้นก็กดอัพไปเลยครับ ฟรีๆ วิธีการอัพดาวกลายเป็นขึ้นก็แค่ให้หัวใจ2รอบแค่นั้นเองครับ อ่ะผ่านเรียบร้อยแล้ว นี่เราก็กดอัพเลยครับ เพราะว่านี่ซีหลง SSR เพิ่มเติมแล้วตอนนี้เจ้ากลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นแล้ว เราก็มากดอีกซออัพจบเรียบร้อยครับ พยายามกดไล่อัพทุกตัว บางคนยังไม่กดอัพทุกตัวเลยครับ อ่ะถงจิตมังกรตอนนี้จะมีแค่ SP ถ้าเกิดเรามีตัวพวกนี้ที่ปั้นเยอะก็จะบวกพลังของจูโร่ SP ขึ้นด้วยนะครับ ก็อย่าลืมปั้นด้วยก็ยิ่งเก่งขึ้นนะครับ
私の名は
ต่อไปเป็นในส่วนที่ทุกคนอาจจะไม่ทำก็คือพยายามเปิดหอกทองให้จูโร่ SR ก่อน แล้วก็ไปเลือกครับ อาวุธทอง 5 ตัวที่เพื่อนๆคิดว่ามีตัวไหนที่ได้เล่นบ้างนะครับ เดี๋ยวมีไล่ไปเลยนะหลิงหลิงฉี อันนี้หมีก็เปิดอยู่ โอ้แล้วก็ จางชุนหัวครับ ตัวเนี้ยตัวเคียวอ่ะเนี่ยอันนี้5เนี่ย อันเนี้ยได้เล่นครับ เดี๋ยวหมีไล่นะ คือตอนเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆไปใส่ตัวที่มันไม่ตรงมันได้ status อย่างเดียวแต่ไม่ได้ ability ข้างล่าง แต่ว่ามันบวกเยอะครับ ก็เลยแนะนำให้เปิดใส่6ตัวไปก่อน แต่ว่าตัวที่6ตัวที่เราควรเปิดก็คือตัวที่มันเราอาจจะได้ใช้อนาคต อ่ะต่อไปเป็นของวุยอันที่4ก็คือเอี้ยน4ครับ เอี้ยน4นี่ลด damage ของ ผู้ชายเยอะมากครับ แล้วก็ซูมาอี้นี่ก็น่าปั้นเก่ง วุยแก คือหมีก็อยากแนะนำตัวที่มันเล่นอยู่ตอนนี้แต่มันยังไม่มี มันมีแค่จูล่งครับตอนนี้ซูนโลโซกไม่มีอินจี้ไม่มีขงเบ้งไม่มีวังยวนจีไม่มีตังไปไม่มีก็เลยพยายามให้เลือก5อันไปก่อน เนี่ยหมีก็จะพยายามเลือกแต่ไอตัวที่มันแบบมันยังได้ใช้ไงเห็นป่ะบางหลิงหลิงชีอย่างเงี้ยอ่ะอันนี้ของเอี้ยนซี่ อันนี้ของอันนี้ครับบูฮูหยินเห็นนะหมีก็พยายามเลือกอันที่มันแบบได้ใช้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ เผื่อเราไม่ได้ใช้เราก็ไปใส่ตัวที่แบบ มันยังเอาไปเล่นได้อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้นะ เนี่ยใส่ทีพลังบวก350,000ใครบอกขึ้นไม่เยอะก็ไม่รู้ว่าไงแล้วเนี่ย เนี่ยเอาแบบคิดง่ายๆนะใส่รองซับอีกตีไป400,000นะ4 5 24 4 6 24 2 ล้าน 4เยอะไหมเนี่ยมีพลัง2 20 ล้านแล้วเห็นไหมเพราะอันนี้แหละหลักๆเลย หลักๆเนี่ยแหละอาวุธทองเนี่ยสำคัญมากครับเอาต่อไปสุดท้ายแล้วก็คือการอัพดาวครับพยายามอัพดาวฟ้าแล้วก็การอัพเลเวลการเลื่อนขั้นตามระดับขั้นของเรานะครับแล้วก็เป็นในส่วนจิตศึกพยายามหาทองใส่ครบครับเพราะว่าทองใส่เนี่ยบวกเยอะกว่าเยอะเนี่ยมีก็ใส่ทองเกือบหมดแล้วตอนนี้แต่ก็ยังไม่ทุบครบทุกตัวนะครับแต่ก็เยอะอยู่
たとえ時に千の差、たとえ時に千のサッカー、たとえ時に千のサ
วิธีการหาทองไปดันลิปโป้ครับอันนี้มีเคยทำไกด์ไปแล้วลองดูได้สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับก็ลองดูเอาใจช่วยทุกคน
あなたが自ら選し。
อัพดาวเสร็จแล้วทำอะไรต่อทำจิตศึกอัพเลเวลแล้วก็อาวุธไอ้นี่ครับอะไรนะมายาจบเรียบร้อยครับ
こんなことを主殿に直接言ったら、
เผื่อใครมีคำถามอะไรก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนหรือว่าอยากทำไกด์เร็วเกมนี้บอกได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ
おそらく面とむしろ手紙を書いて。